สวัสดีค่ะ หนูดีวันนี้ก็จะมีโปรแกรมบอทมาแนะนำนะคะ ที่สามารถใช้ ไอ ดี ของสามารถของเราเนี่ยเข้าได้เลย จะเป็นบอทยี่กี่นะคะบอทเนี่ยก็จะเล่นให้เราในทุกรอบทุกตานะคะ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าเราเงินทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่นะคะ ดูจากกราฟสีแดงนี่คือตัวที่ไม่ถูกนะคะ และตัวสีเขียวคือถูก เราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยคือเยอะมากเลย ส่วนวิธีการแทงนะคะ ก็แค่เราเข้าไปหน้าตั้งค่าบอทนะคะ ค่าเริ่มต้นต่ำสุดของ bet ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ เพิ่มไปได้สูงสุดถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาท แต่หนูดีจะเล่นแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทก็พอนะคะ ส่วนกำไรที่เราอยากได้ เราก็สามารถยิงขึ้นไปสูงสุดได้เลยว่าเท่าไหร่นะคะ พอขึ้นไปถึงกำไรสูงสุดบอทก็จะหยุดให้เรา หรือจำนวนเสี่ยงจำนวนเงินเสี่ยงต่ำสุด เรากำหนดไปได้เท่าไหร่ ถ้าเราขาดทุนเท่านั้นบอทก็จะตัดให้นะคะ หลักการง่ายๆเท่านี้เลย หนูดีก็จะกำหนดไว้ที่กำไร ห้าพันสี่สิบ ส่วนจำนวนเงินเสี่ยงต่ำสุดก็ แปดพัน รอบที่ได้มันมาแล้วนะคะ เราจะเริ่มกันเลยค่ะ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นี่นะคะ โปรแกรมบอทก็เริ่มทำงานแล้ว มีให้กดหยุด กดพัก กดข้าม เราทำได้หมดทุกอย่างเลย ไปดูกันไวๆเลยค่ะ ว่าจะถูกหรือเปล่าถูกนะคะ บอทแทงให้เราถูก แต่บอทจะไม่ได้บอกนะคะ ว่าแทงตัวไหนไป ได้กำไรมาแล้วค่ะ หกสิบหก บาท ถ้าอยากได้บอทดีๆ สูตรดีๆ เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Line @samartpro ค่ะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ Line @samartpro